สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้มาเบิ่ง พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ รุ่นปูครับ รุ่นปู เป็นรุ่นปู โอ้ ยางเด็ดเลยครับ ยังแรงครับ ยังแรง เนี่ยเป็น พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ น่าจะเป็นรุ่นสองนะครับพี่น้อง น่าจะเป็นรุ่นสอง โอ้บูมอาร์มยังแจ๋วครับ ช่วงล่างเต็ม โอ้มีแอร์พร้อมครับติดแอร์ โอ้ แอร์ครับ ทำงานยัง โอเคครับ ใส่ได้ อ่าเก็บงาน งานละเอียดได้ เรียกว่า คุณปู่ยังแรงเลยแหละครับ เนี่ย ตัวนี้เป็น รุ่นนี้เป็นขอโทษลูกหมากครับ ขอโทษลูกหมาก กระบอกอาร์ม โอ้ยังแจ๋วครับกระบอกอาร์มรุ่นใหญ่เลย กระบอกบูมคู่ โอ้แน่นอนครับแน่นอน ช่วงล่างแจ๋วครับช่วงล่าง เต็มเลย ฟังเสียง สบายเลยครับเสียงนิ่ม อืม โอ้นั่นนะครับพี่น้อง นั่นนะครับ ไอ้โคนบูมเป็น เป็นงามนะครับเป็นงามบ่ได้โคนบูมบ่เต็มนะครับเป็นโคนบูม ถ้าออกภาษาบ้านเฮาก็คือเป็นงามภาษาไอ้เป็นงามคืองามกระสุนนี่ครับ งามหนังกระติกนะครับ โคนบูมเพิ่น โอ้ยังเท่เลยครับ เนี่ยเป็นรุ่นปูของแท้เลยครับ คันนี้ การทำงานโอ้ รุ่นนี้ อาศัยความใจเย็นครับ ไม่เฟี้ยวฟ้าว โอ้ ยางของขนาดครับ สังเกตตอนเพิ่นยางรถนี่โอ้ยางของเลย เดินคล่องมากๆ สุดยอดดีครับ น่าจะเป็นการเก็บไอ้พื้นที่นะครับนี่ตัวนี้ เก็บให้มันเรียบครับ แล้วก็คือใส่รถเกียร์มาปรับแล้วมั้งครับเบิ่งพื้นที่ไปแล้ว ลักษณะการทำงานนะครับเนี่ยครับโอ้ย ขุดจะแจ๋วครับจะขุด อืม แน่นอนดี อายุอานามนี่น่าจะ อายุน่าจะล้ากว่าผมอีกนะครับ รถคันนี้นะ อายุน่าจะล้ากว่าผมเองเลยล่ะนี่ ยังทำงานได้แจ๋วครับทำงานได้ดีสภาพนี้หายากครับ มีแอร์พร้อมนี่ หาเบิ่งยากเลยแหละครับ การทำงาน เสียง โอ้เอวบ่ขยับเลยครับเอวนี่แน่นตึ๊บครับ ช่วงลากแจ๋วเลย แน่นตึ๊บเลยครับเอว ดูจะๆครับ จะๆการทำงาน โอ้นี่ครับ อืม แน่นอนครับ เป็น control ยาวนะครับเป็น control ยาว ยังปรับ ปรับเกียร์ได้ดีครับ เป็นรุ่นที่หาเบิ่งได้ยากแฮงครับ รุ่นนี้ อาจจะไม่เฟี้ยวไม่ฟ้าวครับแต่ว่าก็ทำงานได้คล่องเลย เป็นรุ่นปู่ของแท้ครับนี่ โอ้กระบอกปุงกี้มีซึมนิดๆครับเบิ่งแล้วมีซึมนิดหน่อย ตามสภาพเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย สะบัดปุงกี้ยังแจ๋วครับ นี่ครับตัวเดินนี่ สังเกตโอ้เร็วเลยครับเร็วเลย เร็วอีหลีครับตัวเดิน เสียงกิ๊บเลย เออ อยากโหลดหน่อยๆครับเวลากดหนักๆอยาก โอ้สุดยอดอีหลีเลยครับรถคันนี้ สุดยอดเลยครับรถคันนี้ บุกี้เพิ่นนี่โอ้ยยังงามเลยครับบุกี้ นี่ครับหารุ่นนี้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง มาโดนแล้วครับได้โอกาสแล้วมานี่ จัดไปครับ เนี่ยครับลักษณะสวิงนี่โอ้ คล่องตัวซะเหลือเกิน นั่นครับ สุดยอดเลยครับ การทำงานของเพิ่น โอ้ ฝีมือนะครับ ใส่ฝีมือล้วนๆเลยคนขับ ขับรุ่นนี้ได้บ่แม่นเรื่องง่ายนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ นี่ครับ จังหวะสะบัดเมื่อกี้นี่ สุดยอดครับ อ่ะ แน่นอนจริงๆ โอ้ อืม เครื่องยนต์นี่น่าจะเป็นเครื่องเดิมๆนะครับ โอ้น่า น่าจะเป็นเครื่องเดิมของเพิ่นเลยแหละครับนี่ รักษารถดีๆครับเจ้าของรถนี่ เบิ่งแล้วเบิ่งช่วงล่างครับ ช่วงล่างนี้ยังเนียบเลยครับช่วงล่าง เอวนี่บ่มีหลวมเลยครับ เอวตัวเดินนี่ครับ สิ ยังแห้งครับ เบิ่งแล้วยังแห้ง นี่ครับ ให้ทุกท่านได้เบิ่งกันครับ จัดจานเลยคุณปู่คันนี้ ปู่คันนี้ทำงานได้แจ๋วเลยครับ สภาพนี่กริบเลยครับรุ่นเนี้ย อ่ะ กำลังเลือกคณะแล้วครับ ยอดเลย เบิ่งการขุดครับเบิ่งการขุด เนี่ย โอ้ ถือว่าสุดยอดนะครับทำงานได้ขนาดนี้ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย อ่าภายนอกก็งามครับยังงาม เสียงเครื่องยนต์นี่โอ้สุด ยอดเลย โอ้โหนี่ครับจังหวะตักนี่ครับ มีกำลังตกหน่อยๆเลยครับ ตกหน่อยๆแต่ก็บ่ใช่ปัญหาครับแค่นี้ นี่แหละ นี่แหละครับขุดรุ่นกูของแท้ครับ ซาซาครับ ซาซา ได้ผาเล่มงามครับเป็นว่า ไม่ต้องรีบต้องเร่งครับไปเรื่อยๆครับ โอ้ เขี่ยดินนี่สุดยอดเลยครับ สอดทรงองเอวประเด็นโอ้แน่นอนเลยครับ รถ รถเก่าครับ แบบนี้ก็ ถือว่า โอเคเลยแหละครับนี่ทำงานแบบนี้ น่าจะทำงานทั้งวันเลยเลยครับทั้งเบิดมือเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับ การตัก การตักการสวิง สุดยอดเลยครับ เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็สิจบไปครับเจ้าคุณปู่เฮาเลยละครับ จะพ้อกันใหม่ครับคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ